จะอยู่กับ Raptor V6 400 แรงม้า คันนี้จัดทรงแบบผู้มีอำนาจ ดูมีอิทธิพล คันนี้เลย Super Duty แบบ Full Size จากไอคอนค่ะ สเกลด้านหน้ามีความใหญ่ขึ้นมาก โดดเด่นด้วยไฟหน้านำเข้าจากอเมริกา บวกกับตัวไฟบาร์ที่เราติดเพิ่มเข้าไป และตัวนี้ไฟที่เอาไว้เวลาเราทำภารกิจนะ ความสูงเดิมๆ ไม่ได้ยกเลย แล้วแถมยังยัดยาง 35 Offset 44 ได้ด้วยอ่ะ เดี๋ยวเป็นยังไงมาบอกนะคะ มุมมองด้านข้างเนี่ยความสูงรถกำลังดี2เมตร10ค่ะ ความ firm ของด้านหลังหล่อมากนะ เพราะว่าเราเห็นไฟท้ายแบบชัดๆ เต็มตา ถ้าเกิดว่าเราใส่เป็นล้อใหญ่ขนาดนี้ Offset ลบ 44 แผ่นปิดท้ายของเราก็จัดไปเลยค่ะ แบบนี้ข้างหลัง firm ขึ้นใหญ่ขึ้นจอยพามาดูรายละเอียดแต่ละชิ้นกันเริ่มที่ด้านหน้าเลยค่ะ ฝากระโปรงหน้าขนาดใหญ่ที่เราเปลี่ยนมานะ จะเห็นว่ามีลวดลายแล้วก็มี curve คำว่า Super Duty เนี่ยชัดมากๆเลยเหลี่ยมสันของเขาเนี่ยคมด้วย แล้วเราติดไฟเป็นไฟ LED ตรงเสา A โดดเด่นด้วยไฟหน้านำเข้าเมกา ไฟประกอบด้วยไฟสูงไฟต่ำ daylight แล้วไฟเลี้ยวค่ะ ไฟตัดหมอกขนาดใหญ่ โอ้โห อยากจะไปทดลองไฟในที่มืดๆเลย ตัวกระจังหน้าติดไฟ daylight เพิ่มเข้าไปด้วยนะคะ บวกกับตัวไฟสัญญาณ จัดทรงหน้าล่างยาวลงมาจนถึงชายกันชนสีดำเลยค่ะทำให้ดูยาวขึ้นนั่นเอง แล้วตัวห่วงลากจูงของ Raptor เนี่ยเขามีมาอยู่แล้ว 2 ห่วง แต่เราเปลี่ยนเป็นตัวนี้เลยที่เป็นสแตนเลสทั้งชุดค่ะ แถมสลักชื่อของเราเองได้ด้วยนะ ปกติถ้าเราไม่เปลี่ยนนะคะ ก็จะเป็นคำว่าไอคอนค่ะ ตัว body Raptor เดิมๆเขาอยู่ที่ 2 เมตรค่ะ แต่พอเราแต่งเป็น F250 แล้วเขาจะอยู่ที่2เมตร10 ถ้ารวมกับตัวล้อใส่มาเป็น Offset ลบ44 จะอยู่ที่2เมตร25 แล้วล้อแม็กเลนโซที่เหมือนเกิดมาคู่กันเลยตัวนี้ค่ะ ใส่กับ F250 คือเข้ากันมาก แล้วตัวยางเป็นตัวยางเลนโซซีรีส์ยาง 35คูณ 12.5 R20 แล้วที่เห็นคือลบ 44 นะคะ เราใส่แบบไม่ต้องยกความสูงเพิ่ม เพราะว่าตัว body อ่ะเขาจะมีความโค้งของคิ้วล้อขนาดใหญ่ทำให้เอ้ยเราใส่ล้อใหญ่ๆอย่างเงี้ยสบายเลยนะคะ แล้วสัญลักษณ์ F250 ที่อยู่ข้างรถ หรือแม้กระทั่งอยู่ที่กันโคลนแล้วก็ฝาท้ายเนี่ยเป็นสแตนเลสทั้งหมดเลยค่ะ เท่เลยอ่ะใส่ใจรายละเอียดทุกชิ้นเลยนะ คือใส่ของดีทั้งหมดเลย ตัว body รถด้านข้างก็เห็นแล้วใช่ไหมว่าใหญ่ เอาพอมาดูข้างหลังมันบึกมากๆนะคะ ไฟท้ายมีความยาวเพิ่มขึ้นด้วยนะ ปกติไฟท้ายจะอยู่ประมาณนี้ ไฟเขาชัดมากกันชนท้ายมีไฟด้วย อันนี้เราใส่ชิ้นงานไปที่กันชนท้ายเลย ตัวลากจูงด้านหลังแน่นอนนี่ก็เป็นสเตนเลสเหมือนกันค่ะ แล้วท่อ Raptor ปกติเขาจะออกมาเป็นแบบคู่ใช่ไหม แต่ตอนนี้ค่ะออกมาเป็นแบบคู่ก็จริงแต่แต่ละข้างเนี่ยก็เป็น double ด้วย เสียงก็มีความหนักแน่นขึ้นเยอะเลย ฝาถังน้ำมันยังอยู่ด้านซ้ายและใช้งานเหมือนเดิมค่ะ Raptor เนี่ยเขาเป็นเครื่องยนต์ 3.0 เบนซินนะ แล้วเป็นแบบ twin turbo ด้วยโหดกว่า bi-turbo ก็คือเทอร์โบของเขาเนี่ยทำงานพร้อมกันทั้ง 2 ลูกเลย แต่ว่าถ้าเป็นตัว bi-turbo เนี่ยเขาจะสลับการทำงานค่ะ แล้วตัว Raptor เนี่ยเขามีโหมดการขับขี่มาให้มากสุดถึง 7 โหมดเลยนะคะ โหมดออฟโรด โหมดขับ 2 ต่างๆเนี่ยก็ไปได้ทั่วโลกแล้ว แล้วมาดูการเก็บงานของด้านหน้าตัวรถกันก่อนดีกว่า เราจะเห็นชัดเจนเลยนะว่าสิ่งที่ขยายข้างเพิ่มเข้ามาเนี่ยคือตัวแผ่นสีเทาสีเดียวกับตัวรถนี่ค่ะเขาเป็นชิ้นงานเดียวกันนะที่ยกขึ้นมาถึงตรงนี้เลย เขามี serial number ติดไว้ด้วยค่ะ นี่ FR ก็ Ford Ranger Raptor F250 Number Serial 004 แผ่นเพจปิดด้านหน้าเนี่ยก็จะครอบคลุมไปทั้งหมดเลยนะคะ มีคำว่า Icon Car Super Duty by g e m i c ค่ะ ก็เป็นชื่อดีไซเนอร์นั่นเอง อยากได้ความดุดันและน่าเกรงขามแบบนี้โทรหาจอยเลยค่ะ 0988166993